我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳。
โอเคนะครับก็กลับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้แล้วก็จะมาแจกนะครับจะเป็น mod skin นะเวอร์ชันล่าสุดนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับอันนี้ก็จะไม่หลุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันมีตัวอะไรมั่งนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้นะครับนี่นะฮะก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการลงนะครับแล้วก็วิธีการเล่นยังไงนะไม่ให้หลุดนะครับก็จะมีทุก skin นะครับแน่นอน 100% นะครับจำนวน250ตัวนะฮะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูทีละตัวนะครับให้ดูทีละช่องนะครับเนี่ยโอเคผมจะดูเป็นภาพรวมนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปแคปเอานะครับเผื่ออยากได้ตัวไหนก็ลองโหลดไปเล่นนะครับ ก็มันมีทุกตัวแน่นอนนะครับ 100% 200 ตัวนะครับ250 ตัวนะครับมีทุกตัวแน่นอนนะครับโอเค บาง skin ก็อาจจะเป็น skin limited นะครับซึ่งมันยังไม่มีขายในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับบางตัวนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยล่ะแบบมันมี skin เยอะมากครับเนี่ยเห็นไหมบางตัวมันมีพวกไอคอนพิเศษต่างๆนะฮะ คือแม่งแบบโคตรจะเท่เนี่ยบางตัวมันก็ยังไม่มี skin ที่มันยังไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับบางตัวนะฮะ นี่นะครับแต่ส่วนมากโดยรวมมีทุก skin แน่นอนนะครับสวยและสวยด้วยนะครับดูหน้าไอคอนเข้าเกมนะฮะสวยมากนะครับอันนี้ที่มันเป็นภาษามันจะเป็นภาษาเวียดนามนะครับอันนี้ผมแปลงมาจากคนเวียดนามนะครับปกติมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ นี่นะครับมีหลายตัวนะครับลองเอามาเล่นกันดูนะฮะเห็นไหมมีทุกตัวแน่นอน 100% นะครับเห็นไหมฮะตัวใหม่ skin ตัวใหม่นะครับมีแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับมี skin เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เลยนะครับถามว่าเล่นยังไงแล้วไม่หลุดนะส่วนมากที่ผมเจอนะครับก็แนะนำนะฮะโหลดตรงนี้ให้เต็มนะที่ผมหมุนอยู่เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อ ตอนเราโหลดเกมมาใช่ไหมครับมันจะให้ดาวน์โหลดไอ้ไฟล์พวกนี้นะครับไฟล์ตัวละครอ่ะให้เราดาวน์โหลดให้เต็มก่อนนะครับถึงเราจะเล่นแล้วไม่หลุดนะครับถ้าเอาไปเล่นเอาไป ลง rank หรือว่า5533อ่ะตัวมันจะล่องหนนะครับแล้วก็มันจะไม่มี skin นะฮะมันก็จะ lag แล้วก็หลุดได้นะครับโอเคอันนี้ที่ผมเจอนะครับก็ตัวโหลดตรงนี้ให้เต็มนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคเดี๋ยว ลองเอาไป test ดูนะครับอันนี้สำหรับใครที่กลัวว่าหลุดหรือไม่หลุดนะครับผมรับประกันนะครับอันนี้มาเล่น 3-3 นะครับว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคนะครับอันนี้ก็มาเล่นใน 3-3 นะครับมาดูว่ามันหลุดหรือเปล่านะครับแต่ผมรับประกันนะครับมันไม่หลุดแน่นอนนะครับวันนี้วันที่ 19 มกรานะครับอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับก็บางอันคลิปมันอาจจะเก่าแล้วนะฮะ หรือว่าไฟล์มันอาจจะเก่าที่มันยังไม่อัปเดตนะครับมันก็จะทำการเล่นแล้วหลุดนะครับอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเกี่ยวกับพวก mod skin หรือว่าเกม RoV ต่างๆนะครับหรือว่า Free Fire เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาแจกเรื่อยๆแล้วกันนะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับช่อง PU Channel นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องสำรองนะช่องลุงแซม Channel นะครับช่องนั้นก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับโอเค อันนี้เรามาดูในเกมกันเลยนะครับว่ามันจะหลุดหรือเปล่าแต่แน่นอน 100% ไม่หลุดนะครับถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นเพื่อน วันนี้เรามาเล่นเป็นตัวไซนิดนะครับไซนิดเดี๋ยวรอ ulti มาก่อนนะครับ ulti มาเดี๋ยวหายแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอ ulti มาก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็ เราก็บวกกันก่อนครับ skin สวยมากนะครับไอคอนต่างๆนะครับมาเต็มแน่นอนนะครับแต่ต้องโหลดไอตัวนั้นที่ผมบอกให้เต็มอ่ะให้ 100% นะครับมันถึงจะมาทั้ง skin ทั้งไอคอนนะครับต่างๆนะเอฟเฟกต์ skin อ่ะนะครับมันถึงจะมานะครับสวยมากเลยนะครับอันนี้ถามกันมาเยอะนะว่าผมใช้รุ่นอะไรเล่นนะผมใช้ Poco Phone F2 นะครับก็เป็นโทรศัพท์ใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับรุ่นโทรศัพท์ใหม่นะเอ้ยลิงมาถอยก่อนถอยเลยนะฮะเห็นไหมครับ ping ก็ลื่นขึ้นนะครับ ping ก็เขียวนะยังไม่ ping แดงเลยนะ เอ้ยมาดิคิกซี่เอ้ยคิกซี่เปิด ulti ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมันแรงฮะ ulti มันแรงครับ ulti เดี๋ยวเรารอ ulti เรามาก่อนนะครับ เฮ้ยเรียบร้อยได้หนึ่งตัวสวยงามระเบิดแฟลชไปหนึ่งที ulti มาเรียบร้อยเรียบร้อยครับจังหวะนี้สวยลิงเข้าหลังครับลิงเข้าหลังมาจังหวะนี้เราตะลุมบอลฮะตะลุมบอลเก็บหมดทีมครับสวยงามมากนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตีมังกรกันไปตีมังกร let's go เจอกับตัวใหม่นะเห็นไหมฮะคิริโตะนะครับมี skin และสวยมากเลยนะฮะเอ้ยแล้วคิริโตะแตกนะเฮ้ย คิริโตะรอดเฉยถอยถอยถอยเลยถอยเลยถอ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 ย เอาดิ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 มาได้นะมาได้นะเอาโหลเอาดิเอาดิเอาดิแฟดหนีไปก่อนลิงมา ไม่ทันนะไม่ทัน ลิงแม่งเข้ามานะได้ลิงได้เรียบร้อยได้ assist ด้วยนะฮะเอ้ยคิริโตะเข้าสิงดิเอ้ยสวยงามมากนะครับแม่งฟาร์มอย่างเดียวเลยนะฮะ <laughs> ฟาร์มอย่างเดียวเลยไม่ช่วยเพื่อนเลยนะครับอ่ะโอเคเรามาแล้วเมื่อกี้ mana เราหมดนะฮะ ถ้า mana ไม่หมดตายแน่นอนนะครับ 100% เลยนะฮะ นี่เลยฟาร์มไปก่อน คิริโตะมาช่วยหน่อยแล้วกันคิริโตะกลับบ้านไปก่อนก็ได้นะน่ะเฮ้ยจังหวะนี้ครับ2ตัวครับจังหวะนี้ได้ครับได้สวยงามมากนะ จังหวะนี้เอ้ยเจอลิงเข้าป้อมถอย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  ผมไม่น่ารอดไม่น่ารอดมา เราฟาร์มก่อนนะครับเอาเลือดก่อน จริงๆเรากลับไปเอาเลือดตรงนี้เอ้ย ตัวอะไรเข้าไปบวกอีกนะคิริโตะแน่เลย มาบวกกับลิงเหรอ เดี๋ยวรอ ulti เรามาก่อนนะครับ <coughs> ulti เรามาแล้ว เก็บเลือดแป๊บนะฮะเลือดจะหมด เลือดจะหมด รอจังหวะนี้รอบวกนะครับ เราบวกไปแล้วก็ฟาร์มเก็บเลือดนะฟาร์มเก็บเลือดไปเรื่อยๆนะ รอเพื่อนก่อนใจเย็นนะเพื่อน อย่าเพิ่งเข้าป้อมเฮ้ยลิงช่วยลิงก่อนสวยงามช่วยเพื่อน โอ้โหจังหวะนี้แม่งสุดยอดทีมอีสปอร์ตฮะ จังหวะนี้แบบว่าสวยงามมากนะฮะ นี่จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จบจังหวะนี้ครับจะจบหรือเปล่ามาเอาในป้อมครับ อย่าจบอย่าจบจบดีเร็ว <laughs> คนรีบไปทำอย่างอื่นโอ้โหคลิปหมดคลิปหมดต้องถอยก่อนนะฮะ ถอยหมดถอยก่อน อะไรวะเพื่อนมันยังไม่อยากจบเลย เฮ้ยเราขอดิ ไม่ได้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะ ขอ buff ก็ไม่ให้นะ เอ้ยตีมังกรให้ผมตีอยู่คนเดียวเลย แม่งไปตีไปบวกอีกแล้วนะฮะ มานายังไม่เต็มเลยเดี๋ยวก็ตายฮะ โอ้โหแม่งทำไมทีมเรามันโหดจังวะเฮ้ยรีบจบแล้วเดี๋ยวคลิปมันอาจจะยาวนะ ผมรีบจบแล้วไม่ไหวแล้วผมรีบจบแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเค จบไปที่เรียบร้อยนะฮะจะจบได้หรือเปล่า นี่คลิปเข้าตีแรงขึ้นแน่นอนนะเฮ้ยลิงมาเฮียแล้วชิบหายแล้วเพื่อนไม่ช่วยหน่อยโอ้โหคิริโตะจะแตกนั่นน่ะ ทำไมมันไม่จบกันวะจะได้รีบ <laughs> รีบจบคลิปแล้วก็ไปลง mod นะสอนวิธีการลง mod skin นะครับ ใครที่อยากได้นะครับลงง่ายๆครับไม่โดนแบน 100% นะอันนี้ใช้มาประมาณ ID นี้นะครับ2 ปี 2-3 ปีแล้วล่ะ ก็ใช้มาตลอดนะครับยังไม่โดนแบนเลยนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะไม่รีบจบแต่เดี๋ยวเกมพลิกชิบหายเลยนะเนี่ยกำลังไปช่วยนะเพื่อนใจเย็นเย็น ใจเย็นคิริโตะโอ้โหคิริโตะโดนลุมนะโดนลุมดูมันโดนลุมฮะมันโดนลุมแฟดไปหนึ่งทีสวยงาม อันติออกไป จบสักทีจบเฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวจะเกมซะก่อน มาแล้วจังหวะนี้ครับจบแน่นอน 100% มาดีลิงมาดี ulti ลิง ulti ครับลิง ulti เต็มเต็มฮะจบแน่นอน 100% ไปแล้วมาคิกซี่ตัวนึงคิกซี่ตัวนึงไปคิกซี่ไปคิกซี่เข้าหวันไป ตัวสวยงามนะครับจบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู mod skin กันเลยนะครับว่ามันจะลงไงนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดู mod วิธีการลง skin กันเลยนะครับ เดี๋ยวว่ามันจะลงง่ายหรือยากนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมสอนลงนะฮะ โอเคนะครับมาดูวิธีการลงกันก่อนเลยนะครับ ว่ามันจะลงยังไงนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะใส่เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับไฟล์ที่ชื่อว่า ES File Explorer นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ใต้ description เลยนะครับอ่ะโอเคก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นไฟล์ mod skin นะครับจำนวน6จำนวน220 skin นะครับผมจะใส่ชื่อว่า full 60 skin ไว้นะครับใต้ description เลยนะครับตรงคอมเมนต์นะผมจะใส่ไว้ตรงของคอมเมนต์นะครับอ่ะโอเคให้เพื่อนๆดาวน์โหลดไปเลยนะครับกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับอ่ะโอเคเมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จนะครับให้เรามาทำการกดติดตั้งโปรแกรมตัวนี้นะครับมันชื่อว่าโปรแกรม ES Filer นะกดติดตั้งไปเลยอ่ะโอเค เมื่อมันกดติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับให้เราเข้าตรงนี้นะครับที่ผมวงไว้เนี่ยเห็นไหม เมนูตัวเครื่องนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็เข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดของเรานะครับตัวนี้นะครับดาวน์โหลดของเรานะกดเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะมันหาแฟ้มนะครับที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับมันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดของเรานะครับอ่ะโอเคแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกติ๊กตรงนี้นะครับติ๊กเป็น ES Silver นะครับเท่านั้นนะฮะแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เป็นเวลานี้เท่านั้นนะครับกดไปเลยนะฮะ อ่ะโอเค มันก็จะเจอเห็นไหมฮะไฟล์ ที่มันอยู่ในแฟ้มนะครับอ่ะโอเค KGTH นะครับ ให้ทำการกดค้างนะครับ กดค้าง แล้วก็เลือกคำว่าคัดลอกนะครับ ข้างขวาล่างนะครับ คัดลอกนะครับอ่ะโอเค แล้วก็สไลด์มาขวามือนะครับ เข้าไปที่ Android นะครับ Android ตรงนี้เลยนะครับ Android Data นะฮะ แล้วก็กดวางไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับ กดเขียนนำไปใช้ทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็กดเขียนทับก่อน เขียนทับไปเลยนะครับ แค่นี้ครับก็เป็นวิธีการ ดาวน์โหลดไฟล์ skin นะครับเพียงแค่นี้นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วผมต้องรีบไปเก็บผ้าโดนแม่ด่าแล้วอ่ะโอเคขอตัวแล้วก่อนครับสวัสดีครับไปเก็บผ้าก่อนฝนตก